สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินหมูกระทะนะคะ หมูกระทะแบบสไตล์บ้านบ้านเรานะคะ ที่พูนผลหมูกระทะนะคะ ในจะในเมืองภูเก็ตนะคะ มาเบิ่งว่าอาหารสิหลากหลายบ่ น่ากินบ่นะคะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะ มาในช่วงหกโมงแลงค่ะ คนยังบ่ทันหลาย อันนี้ก็สิเป็นโซนอาหารสดนะคะ มีเบิดหมูเห็ดเป็ดไก่ เนื้อ อาหารทะลงทะเลมีเบิดนะคะ มีเส้น มีเห็ด มี everything jingle bell นะคะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวคั่ว น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นพวกลูกชิ้น เป็นฮอทดอก เป็นกุนเชียง เป็นเนื้อต่างๆนะคะ แล้วก็เบคอนยั่วๆจ้า เบคอนเลิศๆนะคะ มันเยิ้มๆ ก็สิไปมุมนั้นนะคะ ก็จะมีซูชินะคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ พอดีคำพอดีกิน มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ mango sticky rice อันนี้ก็จะเป็นโซนผักมาม่าไข่นะคะ มีมุมส้มตำนำค่ะ ขนมปังปิ้ง มีขนมจีน กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งแม่น้ำยั่วๆค่ะ กล้ามใหญ่ๆ มีหอยตลับ หอยแครง หอยเชลล์ มีปูพร้อม มีปลาหมึก ปลาหมึกมีอยู่สี่แบบห้าแบบเลยนะคะ มีปลาหมึกหลากหลายเลยค่ะ อันนี้กุ้งนะคะ กุ้งขาว มีปลาต่างๆ อันนี้ขนมไทยค่ะ ทองหยิบทองหยอด ลูกขนุน เฟรนช์ฟรายของทอดเยอะแยะค่ะ อาหารเยอะแยะ ไผมักบุฟเฟต์อาหารต่างๆนะคะ ก็สิมาโซนผลไม้ค่ะ แตงโม แตงโม แตงโมนะคะ บักม่วงก็มีโซนสลัดนะคะ โซน โซนแบบกรีนๆไอติมนะคะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่เอามาลงนะคะ อาจสิสักหน่อยนะคะ มุมของหวานค่ะ ของหวานยั่วๆนะคะ ของหวานมีมากมายหลายตาในอาหารบุฟเฟ่ต์แบบอื่นนะคะ มีหลากหลาย มีปลาทับทิม ปลานิล ปลากะพง หอยลาย หอยตลับ หอย everything นะคะ บรรยากาศค่ะ พร้อมที่สิกินแล้ว เบิ่ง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  ตาแซ่บคัก ปิ้งย่างค่ะ ย่างกุ้งยั่วๆจ้า เบิ่งว่าแซ่บส่ำใด เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนรีวิว อืม